<coughs> สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้อยู่ ลงมาดูทุ่งนา ดูทุ่งนานะ ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ ดูนี่ ดูสวนเรา สวนเรา ดูสวนเรา นะครับ สวนเรา หน้านี้ก็คล้ายๆปลายฝนเนาะ ก็โอเคนะครับ บ้านเรา ต้นไม้ที่ปลูกไว้กล้วยก็เริ่มได้ผลนะ หน้านี้นะครับ ก็มีผล เราต้องมาดูทุกวัน เพราะว่าแถวนี้ขโมยมันเยอะ ขโมยเยอะมากครับ พวกขโมย พวกเนี่ยติดสารเสพติดเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มันเคยเป็นขโมย คนพวกนี้มันจะเอาทุกอย่างครับ ดังนั้นเราก็ต้องลงมาดูเรื่อยๆ สวนเรานะครับ มันได้อะไรมันเอาหมดครับ พวกขี้ยาเนี่ย <coughs> หน้าด้านด้วยนะ พวกขี้ยานะครับ พวกติดยาเสพติดเนี่ย เป็นภัยสังคม เป็นขยะสังคมจริงๆ <coughs> มาดูทุกวันมันยังของมีของหายประจำเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศ ไร่ท้องนา ดูนี่ ปลาก็เยอะครับ ทำป้ายไว้ เนี่ย ทำป้ายไว้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ดูหรอกครับ ไม่สนนะครับ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศลำห้วย เนี่ยครับ บ้านเรา บ้านเราแสนสุขใจ มากมายด้วยขี้ยา ท้องทุ่งและท้องนา บ้านเรือนไม่ปลอดภัย หาความสุขยากครับ หาความสุขและปลอดภัยทุกวันนี้ยาก ต้องระแวดระวัง ทำอะไรไว้นี่ถ้าเราไม่ดูไม่ใส่ใจนี่หายครับ ปลูก เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเนี่ยนะมันเอาหมดแหละครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะเลี้ยงกบในนาข้าวนะปีนี้เราไม่ทำนานะ แต่ตรงนี้เรารอดูก่อนว่ามันต้องเลยเดือนนี้ก่อนไม่งั้นมันเคยน้ำท่วมครับปีที่แล้วนะ น้ำท่วมปีที่แล้วนี่เสียหายหมดเลย ปีนี้เรากะว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อย ตัดหญ้าไป2 รอบแล้วครับนี่ อันนี้ข้าวมันเกิดเองครับนี่ <laughs> ก็คงจะได้เยอะอยู่ ได้เป็นถุงอยู่ โอเคนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนะ ท้องทุ่งนานะครับนาข้าวเขียวชอุ่ม กระถินเทพาเริ่มโตแล้วเราได้ร่มไม้แล้วนะครับนี่กระถินเทพา โอเคนะครับ แล้วก็เตรียมการไปเรื่อยๆไม้พยุงครับ ไม้พยุงเราก็ปลูกไว้หลายต้นนะ อีก10 ปี เราก็จะมีไม้พยุงพอที่จะ <laughs> อันนี้สำโรงครับไม้มงคล ไม้สำโรงเราได้มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะ นี่ครับโอเคนะครับนี่เป็นป่ายางเราที่ปลูกไว้ก็เริ่มโตแล้วแต่ว่า มันยังไม่มีเห็ดให้เราเห็นเลย <laughs> ต้นยางครับนี่ปีที่4ปีที่3ปีที่4ได้ผลแล้ว ทุกเช้าลงมาก็ได้ดูบรรยากาศท้องนาแล้วก็ ดีครับดี เราปลูกไว้หมดครับนี่ต้นสำโรงต้นมะกอก เราปลูกไว้หมดแล้วครับที่สวนเรา ต้นยาง อันนี้ต้น หมี่ใบหมี่พวกนี้เขาจะทำยาสระผมนะครับ เนี่ยเราปลูกไว้หมดแล้วครับ นี่รักหมด ไม้ป่าเราดึงมาปลูกไว้ที่นี่หมด อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยลิง นะกล้วยลิง ขนาดอะโวคาโดเรายังปลูกเลยครับเนี่ย <laughs> อันนี้ต้นจิกได้เนี่ย ต้นจิกกับไม้จิก นะขึ้นคู่กับไม้ยาง ปลูกไว้หมดครับไม้พยุงอะไรเราก็มีหมดนะแต่เนี่ย อันนี้ก็ไม้พยุงเหมือนกัน ไม้พยุงนะ นี่อะโวคาโดเราเห็นไหมครับนี่อะโวคาโดเราเนี่ย <laughs> อะโวคาโดนะครับเนี่ย ดูที่มันจะรอดไหมปีนี้ตั้งลำเลยแหละ โอเคนะครับ อ้อยปีนี้ก็คงจะปล่อยแล้วครับปีนี้เดี๋ยวรื้อออกให้มันเกิดใหม่ ดูซิว่ามันให้มันเกิดต้นตอไหม แต่ช่วงนี้เราจับไม่ได้เลย นะเราแพ้ครับผมแพ้ จบลงกับดอกไม้สวยๆครับ ทองอุไร นี่ ทองอุไรนะครับกำลังสวยเลย นะครับ ทิวทัศน์ดู แสงมันสวยไหม <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับไม่ข้ามโฆษณากดติดตามกดไลค์กดแชร์